ปล้นหรือไม่ปล้น ถามว่าตกลงมันปล้นไหมครับ ปล้นไม่ปล้น ปล้นผมไม่ฟังหรอกพระสามรูปจะพูดยังไงเพราะส่วนใหญ่บอกปล้นนี่มันก็ปล้น แล้วอะไรล่ะครับ ท่านครับประเทศสิงคโปร์ หลวงพ่อพุทธทาสบอกประชาธิปไตยถ้าประกอบด้วยธรรมเป็นประชาธิปไตยที่ดี เผด็จการประกอบด้วยธรรมเป็นเผด็จการที่ดี ประชาธิปไตยของคนเห็นแก่ตัวมันเลวร้ายยิ่งกว่าเผด็จการของคนที่มีคุณธรรม ประเทศสิงคโปร์ท่านว่าประชาธิปไตยหรือเผด็จการครับ เผด็จการมา40 กว่าปีโดยลีกวนยูถามว่าประเทศสิงคโปร์เจริญไหมครับ เจริญไหมครับ ประเทศจีนประชาธิปไตยหรือเผด็จการ เผด็จการเต็มตัวประเทศจีนเจริญไหม เพราะฉะนั้นเจริญไม่เจริญมันไม่ขึ้นอยู่ประชาธิปไตยหรือเผด็จการมันก็อยู่ใครล่ะมาเป็นผู้บริหารปกครอง ถ้าประกอบด้วยธรรมดีเท่านั้นครับ ท่านครับรัชกาลที่8อยู่ระยะสั้นๆก็ถูกลอบปลงพระชนพอถึงรัชกาลที่9เป็นพระมหากษัตริย์ที่เหนื่อยที่สุด เหนื่อยที่สุด ใครที่ทำงานหนักๆเหนื่อยๆนะครับลองมาดูครับ ลองมาดูภาพนี้แล้วท่านจะไม่เหนื่อย ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องดูภาพนี้ครับลองดูซิว่ารัชกาลที่9ของเราทำอะไรไปลองดูครับ ลองดูนะ ในหลวงของเราครับ เหนื่อยทั้งชีวิต สมัยก่อนในหลวงขับรถเองครับ บุกน้ำ รถไปไม่ได้ นั่งฮอไปครับ ปี2525คอมมิวนิสต์เข้าตอนที่ผมอยู่สกลนครในหลวงใส่ชุดทหารครับ เดินป่าครับ นี่หลวงเดินป่าอย่างนี้ครับ จะมีเด็กไทยสักกี่คนที่รู้ นี่หลวงเดินป่าอย่างนี้ครับ ไปทุกที่เห็นไหม
ตั้งแต่จำความได้จนถึงอายุ 52 แล้ว ก็เห็นพระองค์ท่านทรงงานมาตลอดเวลา ในฐานะที่เราว่าเราทำงานหนักแล้วนี่นะครับ ผมว่าสัก1 ใน 100ของพระองค์ท่านจะได้หรือเปล่ายังไม่ทราบเลยครับผม
ลองดูภาพนี้ดีๆครับ นี่คือที่นั่งทำงานของพระเจ้าแผ่นดินของคนไทยครับ นั่งบนหญ้าครับ กลางแดดครับ เสมอประชาชน ในหลวงไม่เคยบ่นเลยนะ แต่ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบางคน คำว่าข้าคือลูกน้องราชาพระเจ้าแผ่นดินกลางคือทำงานข้าราชการคือคนทำงานให้พระเจ้าแผ่นดิน คนนะ คนทำงานให้พระเจ้าแผ่นดินบางคนนั่งในห้องแอร์ นั่งบนเก้าอี้นวมนิ่มสบายบ่นว่าหนักบ่นว่าเหนื่อย แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่งบนหญ้าครับกลางแดดไม่เคยบ่นเลยครับนี่คือในหลวงของคนไทยแล้วครับลองดูครับ
เป็นกษัตริย์ที่ทรงงานหนักมาก ส่วนมากท่านจะทรงงานไปตลอดทางนะฮะ ท่านก็จะมีกล้องอยู่กล้องหนึ่งที่ภาพที่เราจำมาตั้งแต่เด็กคือว่าท่านจะมีกล้องหนึ่งกล้องอ่ะแล้วท่านก็ถ่าย
เราดูนะในหลวงเดินบนหญ้าแบบนี้ครับ
เหงื่อก็จะไหลนะฮะแล้วก็สะพายกล้องอยู่ตามชนบทต่างๆ จะเห็นบ่อยมากนะครับ
อายุเท่านี้แล้วนะ70ยังต้องทำงานเหมือนกับคนต้องทำงานอยู่เลย
รู้ไหมภาพนี้ภาพอะไรครับ แพทย์หลวงถวายการรักษาให้กับในหลวงในหลวงทราบข่าวเขาเป็นโรคคอพอกกันมากนั่งหอไปป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนเกลือสิ่งที่พระองค์แรบกลับมาไปติดโรคไมโครพลาสมาจนทำให้ในหลวงเป็นโรคหัวใจมาถึงทุกวันนี้ครับ นี่แหละคือในหลวงของเราครับ ฝนตกในหลวงไปครับ ในหลวงไม่เลื่อนนัดประชาชน บอกว่าประชาชนเขารอเราอยู่ นะตากฝน
ถือแผนที่อย่างเงี้ยนะครับ ออกไปตามท้องที่ต่างๆ อย่างเงี้ยมีความประทับใจว่าท่านทำงานจริง ๆ ครับ
ท่านทรงงานเก่งมาก ทุกวันนี้ท่านยังทรงงานอยู่นะ เห็นอย่างนี้เถอะ กลางคืนเป็นกลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนอ่ะ
ท่านทราบไหมครับว่าในหลวงของเราครับ ส่งงานตั้งแต่4 ทุ่มถึง8 โมงเช้าทุกวันในขณะที่ประชาชนนอนหลับสบายในหลวงยังทำงาน วันเปิดเขื่อนท่าด่านครับ นครนายกในหลวงทรงงานมาถึง9 โมงเช้า ทหารเอาฉลองพระองค์เครื่อง ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวพระองค์เปลี่ยนเครื่องฉลองพระองค์และเสด็จไปเปิดเขื่อนท่าด่านเลยครับ ไม่นอนทั้งชีวิตครับนี่คือในหลวงของเราครับไม่ได้นอนทั้งคืน
จะกดตรงนี้ ให้มันไปทางนี้ จากบ้านเดือเนี่ย ไปทางไหน ทางทิศตะวันตกหรือตะวันออก
ในหลวงถามคน
ออกนะ
พอรู้ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนกัน ในหลวงไปเลยครับ
แพ้จริงๆแล้วอยู่ในใจแพ้ที่ท่านไปทำงานคืออยากจะโอ้รู้สึกว่ามันเตือนให้ตัวเองต้องทำงานให้เหนื่อยเหมือนกัน
ท่านบอกว่าความเดือดร้อนของประชาชนไม่มีวันหยุด ในหลวงไปทุกวัน
ลำบากตัวพอนอนแล้วก็หาย แต่เราเห็นพระองค์ท่านทรงงานแล้วโอ้โหหนักกว่าเราเยอะมาก
จะหาใครในแผ่นดินนี้ ที่ทำงานหนักเท่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นไม่มี
ในหลวงขับรถไปดูแผนที่ไปด้วย
นับเป็นโชคดียิ่งนักของคนไทย
นี่คือที่เดินไปทำงานของในหลวงเราครับ
ที่เกิดมาใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ขี้โคลนแบบนี้ครับในหลวงเราไปครับ
ของพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงเสียสละยิ่ง ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย
ขับรถเอง
ทรงอุทิศพระสติปัญญา ทรงอุทิศแม้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน คนธรรมดาสามัญยังมีเวลาว่างเว้นจากการทำงาน ยังมีเวลาแสวงหาความสำราญ สร้างความรื่นเริงและเสียงหัวเราะให้กับชีวิต
เห็นไหมในหลวงนั่งคุยกับประชาชนนะ
ผ่อนคลายจากความเคร่ง
อ้าวดูภาพนี้ครับในหลวงไม่ได้เห็นปากกาแพงๆปาร์เกอร์เชฟเฟอร์ครับในหลวงใช้ดินสอแท่งละ5 บาท ในหลวงใช้ดินสอเบิกดินสอท้องพระคลังปีละ12แท่งในหลวงใช้เงินท้องพระคลังปีละ60 บาทครับเพื่อมาทำอะไรครับ มาเขียนโครงการ 3,000 กว่าโครงการเพื่อช่วยเหลือคนไทยในหลวงเคยใช้ดินสอเรือขนาดนี้ครับนางสนองพระโอษฐ์เอาไปทิ้งพระองค์รับสั่งว่าใช้ใครใช้เธอไปทิ้ง ในหลวงจะเอากลับคืนมาใหม่ แล้วใช้กระดาษ A4 ครับพันดินสอเขียนต่อจนกระทั่งไส้ไม่เหลือเลยครับนี่ในหลวงครับประหยัดประหยัดเพื่ออะไรครับจะได้เอาเงินส่วนที่เหลือไงทำเป็นถุงพระราชทานไงส่งมาช่วยเหลือนะคนไทยเวลาตกทุกข์ได้ยากเวลาเราเกิดอุทกภัยถามว่าถุงพระราชทานมาไหมจังหวัดลพบุรี มาก่อนเพื่อนเลยนี่แหละคือในหลวงห่วงใยคนไทยมาตลอดทั้งชีวิตนี่แหละในหลวงของเราครับ
เครียดต่างๆ ทว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา กลับทรงงานอย่างมากมายและยาวนาน อย่างไม่มีวันเวลาสิ้นสุดเพื่อประสบนิกรของพระองค์ และเวลาไหนเล่า คือช่วงเวลาแห่งความสำราญพระราชหฤทัยของพระองค์ท่าน จะมีเรื่องราวใดไหม ที่จะทำให้พระเจ้าแผ่นดินผู้ที่ทรงงานหนักยิ่งในแผ่นดินพระองค์นี้ ทรงแย้มพระสวน ทรงพอพระราชหฤทัย หรือทรงมีพระอารมณ์ขัน
เคยเห็นหลอดยาสีฟันในหลวงไหมครับ เราดูหน่อยสิในหลวงใช้ยาสีฟันเป็นไงครับ เหมือนกับเราไหมครับเราเคยใช้ยาสีฟันเหมือนในหลวงไหมดูเลยครับ บี้อย่างนี้เลยครับ ไม่มีเหลือเลยครับ นิดเดียวก็ไม่เหลือครับในหลวงประหยัดครับดูสิเอาเรามาดูรองเท้าในหลวงครับ นะถ้าใครดูคลิปที่เขาส่งให้ดูในช่วงนี้นะนี่เลยครับในหลวงเอารองเท้าไปให้ช่างซ่อมครับ จริงๆเปลี่ยนก็ได้นะแต่เปลี่ยนใหม่ก็ได้แต่ในหลวงซ่อมแล้วซ่อมอีกนี่คือในหลวงครับประหยัดจริงๆครับ นะ ช่างซ่อมรองเท้าบอกรองเท้าแบบนี้ถ้าคนทั่วๆไปเขาทิ้งแล้วครับแต่ในหลวงประหยัดครับเอามาซ่อมนี่คือเข็มขัด1 ใน 7 เส้นของในหลวงครับประหยัดครับนะ เสื้อสูทของในหลวงนี่ปะแล้วปะอีกแล้วนะเอามาใส่ได้ อ่ะดูต่อไป ลองดูรถในหลวงครับ ดูให้เกิดปัญญาดูอะไรครับในหลวง นี่ครับในหลวงขับรถลูกๆนั่ง ในหลวงเปิดกระจกครับ ในหลวงขับรถไม่เปิดแอร์ครับเห็นไหม ดูให้เกิดปัญญาดูอย่างนี้ครับถามว่าแต่เวลาคนไทยเวลาดูในหลวงขับรถ คนไทยดูอะไรครับ นี่ครับงวดนี้แน่นอนเลยครับงวดนี้แน่นอนครับ นี่ไง เราก็ดูกันอย่างเงี้ยครับ เนี่ย คนเราเงินไม่ใช่จะมีความสุขใหญ่ไม่ใช่มีความสุขแล้วอะไรล่ะที่ทำให้มีความสุขที่แท้จริงครับเอาดูนะทางสู่ความสุขที่แท้จริงอันที่หนึ่งนะเราต้องไม่แบกทุกข์ของคนอื่นไม่เก็บทุกข์เอาไว้ทุกข์ใครทุกข์มันกรรมใครกรรมมัน หลายคนมีลูกทุกข์กับลูกเดี๋ยวทุกข์กับลูกน้องเดี๋ยวทุกข์กับข้างบ้านบ้านอยู่ลพบุรีเขาทะเลาะคนที่กรุงเทพเป็นทุกข์ครับนะหลายคนมีลูกทุกข์กับลูกฟังดีครับหมอสอนดีเขาสอนว่าไงรู้ไหมพ่อแม่เลี้ยงลูกให้ดีที่สุดส่วนลูกจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับอัลเลาะห์ครับให้อัลเลาะห์รับผิดชอบไปเลยครับสบายใจดีไหมครับ อันที่สอง ทำความดีต้องไม่หวังผลตอบแทนคนไหนทำความดีไม่หวังผลตอบแทนมีความสุขทันทีพิสูจน์ได้ครับเคยจูงคนแก่ข้ามถนนไหมครับ เคยหวังอะไรจากคนแก่ไหมครับจูงเสร็จเรียบร้อยแล้วป้า20ไม่เคยเลี้ยงแต่มีความสุขด้วยเหตุนี้เองในหลวงจึงมีพระบรมราโชวาทว่าถ้าเราไม่ปิดทองหลังพระพระจะสวยครบองค์ได้ยังไง ในอินผู้ปิดทองหลังพระไงอันที่สามนะ ให้มีจิตเมตตาบริสุทธิ์ดุจดังต้นไม้ต้นไม้เป็นผู้บริสุทธิ์ นะบริสุทธิ์ยังไงครับสมถะเขาให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นมีต้นไม้บ้านใครไหมครับขอย้ายตำแหน่งครับ ไม่มีแหละครับต้นไม้ให้ร่มเงาให้ออกซิเจนให้อาหารให้ที่อยู่อาศัยให้ยารักษาโรคให้เครื่องนุ่งห่มให้ทุกอย่างไม่เคยเรียกร้องเลยครับไม่รดน้ำ7 วันต้นไม้ว่าไหมครับ ไม่ใส่ปุ๋ยเชิงชีวิตต้นไม้ว่าไหมครับ มนุษย์ได้เงินเดือนน้อยไปหน่อยว่าไหมครับว่าเลยครับเห็นไหมเราเลยไม่บริสุทธิ์เหมือนต้นไม้ไงนะครับเอาล่ะครับ อันที่สี่ ธรรมะคือธรรมชาติแล้วธรรมชาติคืออะไรครับ คือธรรมะนี่จะไปไหนต่อล่ะครับธรรมะธรรมชาติธรรมชาติธรรมะ ฟังดีครับธรรมชาติคือความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆเรียกว่าธรรมชาติ ความเป็นจริงของธรรมะไม่อยู่ที่วัดนะธรรมะไม่อยู่ที่พระนะธรรมะไม่อยู่ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ชัดเจนว่าถึงจะมีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้าก็ตามธรรมะมีอยู่แล้วในโลกนี้เพราะธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือความจริงความจริงอะไรครับมะม่วงออกลูกเป็นมะม่วงใช่ไหมครับทุเรียนออกลูกเป็นทุเรียนใช่ไหมมะพร้าวออกลูกเป็นมะพร้าวใช่ไหมมีมะม่วงตัวไหนไหมที่มันออกลูกมาเป็นมะพร้าวครับ ไม่มีเพราะมันต้องเป็นของมันอย่างนั้นใช่ไหม มนุษย์ก็เหมือนกันคนนี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับคนนู้นก็อย่างนั้นไอ้คนนู้นก็เป็นไอ้คนนั้นพูดมากคนนี้พูดน้อยคนนั้นดีคนนั้นโกงแต่ละคนเขาก็เป็นตามบุญตามกรรมของเขาอย่างนั้นมนุษย์เห็นคนนี้อยากให้เหมือนคนโน้นเห็นคนโน้นอยากให้เหมือนคนนี้ถ้าอยากแบบเนี้ยมันเหมือนกับเห็นมะม่วงแล้วอยากให้มันออกลูกมาเป็นทุเรียนแหละครับมันไม่เป็นหรอกครับหลวงปู่ชาถึงบอกมนุษย์ที่เป็นทุกข์เพราะเห็นเป็ดอยากให้เป็นไก่เห็นไก่อยากให้เป็นเป็ดไงเป็ดต้องเป็นเป็ดไก่เป็นไก่มองทุกอย่างตามความเป็นจริงเราไม่เป็นทุกข์เลยครับห้าทำบุญต้องทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทนครับน่าบุญบริสุทธิ์จริงๆอันที่หกข้อนี้สำคัญที่สุดครับให้มีจิต ต้องมีจิตที่บริสุทธิ์คือเป็นกลางไม่มองผู้ใดผิดไม่มองผู้ใดถูก เราจำได้ไหมครับวันมาฆบูชาที่จะถึงเนี่ยผู้เจ้าสอนธรรมะ3ข้อไม่ทำบาปทำความดีทำจิตบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์คือไม่มองใครผิดไม่มองใครผิดมองไง ไม่ใช่หน้าที่เราเราไม่ตัดสินคนอื่นเขาหน้าที่เราค่อยตัดสินเช่น ลูกเรามีผิดมีถูกได้ เพราะเราบังคับบัญชาได้ไงลูกน้องเรามีผิดมีถูกได้ เขาทะเลาะกันสีโน้นสีนี้ใช่หน้าที่เราไหมครับ ไม่ใช่ไม่ตัดสินคนอื่นเขานะถ้าเราเป็นนายกค่อยตัดสินเพราะต้องแก้ปัญหาทั้งประเทศไง ถามว่านายกจะไปชี้ราชวงศ์ผิดถูกได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ของนายกในหลวงชี้ราชวงศ์ผิดถูกได้ไหมครับ ในหลวง ได้เพราะลูกหลานท่านไงแต่ในหลวงไม่เคยออกมาชี้ว่าสีนั้นผิดสีนี้ถูกสังเกตไหมเพราะไม่ใช่หน้าที่ของพระองค์เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะไม่ใช่หน้าที่เราเราไม่ตัดสินคนอื่นเขาเพราะถ้าเกิดไม่ใช่หน้าที่เราแล้วเราไปตัดสินเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเสือก เข้าใจไหมครับ ต่อไปนี้ยังไม่เสือกเรื่องชาวบ้านเขาแล้วนะ ฟังธรรมะมาจะ3 ชั่วโมงแล้วตรงนี้ทำจิตเป็นกลางได้ยังครับ ได้ยังครับ สุดยอดเยี่ยมจริงๆท่านนายกครับ แม่อสมของท่านจิตเป็นกลางง่ายนิดเดียวครับฟังธรรมะ3 ชั่วโมงจิตเป็นกลางแล้วครับนะมีเจ้าของฟาร์มหมูเลี้ยงหมูไว้ร่ำรวยเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านวันนี้คืนนี้ขโมยขึ้นบ้านหมานอนหลับหมูเห็นหมานอนหลับก็ไม่เรียกหมาเรียกเท่าไหร่หมาไม่ตื่นหมูโกรธหมาเห่าแทนหมาครับเฮ้ยขโมยเห็นหมูเห่ากระโดดหนีไปเลยครับหมูเห่าต่อกูมันกลับมาเห่าจนเจ้าของบ้านตื่นมาไอ้หมูมาอะไรวะเห่าเอาไม้หน้าสามตีหัวหมูชักในตายคาที่โจทย์ถามว่าเรื่องนี้ใครผิด นะอันที่หนึ่ง ขโมยผิดเพราะมันเป็นต้นเหตุต้นเรื่องอันที่สองหมาผิดเพราะเองไม่ทำหน้าที่ อันที่สามหมูผิดนะเสือกเรื่องชาวบ้านเขาไม่เข้าเรื่องเห็นไหมนี่เสือกเรื่องชาวบ้านเขาเลยนะ อันที่สี่เจ้าของบ้านผิดไม่พิจารณาให้ดีให้รอบคอบซะก่อนอ้าวถามพวกเราเลยครับอสมใครคิดว่าขโมยผิดเป็นต้นเหตุต้นเรื่องใครดูที่ต้นเหตุเลยครับยกมือดีครับ ขโมยผิดเอาละมีประมาณ 5-6 ท่านใครคิดว่าหมาผิดไม่รับผิดชอบหน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ยกมือเลยครับ ใครคิดว่าหมาผิด เอามือลง ใครคิดว่าหมูผิดเสือกเรื่องชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่อง เยี่ยมยอดใครคิดว่าเจ้าของบ้านผิดไม่พิจารณาให้รอบคอบก่อนยกมือเลยครับสุดยอด ใครว่ามันผิดพอๆกันไอเนี่ยมันผิดพอๆกันเลย สุดยอดแหมฟังธรรมะแล้วเงียบจริงๆอ่ะอ่านข้อ6ใหม่อีกรอบหนึ่ง ไงว่าจะไม่เสือกเรื่องชาวบ้าน ยังไม่ทันออกนอกห้องเลย เอาละไอ้หมาผิดแล้วไอ้หมูผิดแล้ว ทฤษฎีก็เรียนกันแล้ว ย้ำก็ย้ำกันแล้ว ทำไมยังไปชี้เขาผิดเลยครับ เพราะมนุษย์ในโลกนี้ส่วนใหญ่ดำเนินชีวิตอยู่กับความเคยชิน ความเคยชินไม่สามารถทำให้มนุษย์บรรลุธรรมได้เลยนะผู้หญิงเนี่ยระหว่างประจำเดือนแดงมันจะมีตกขาวใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ช่วยกันหน่อยสิครับ ตกขาวเป็นการตกไข่ผู้หญิงคนไหนไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายช่วงตกไข่นะโอกาสท้อง 95% ยุ่งกันครั้งเดียวท้องเลยจะรู้ได้ไงว่าตกขาวเป็นการตกไข่สังเกตง่ายๆมันจะมีสีขาวไม่มีกลิ่นรสชาติไม่ทราบ ชิมกันเอาเองแล้วกัน แล้วเด็กที่ท้องเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กเรียบร้อยครับโปรดฟังประกาศอีกครั้ง เด็กที่ท้องส่วนใหญ่เป็นเด็กเรียบร้อยเพราะเด็กเซียนมันรู้ว่าทำยังไงไม่ท้องครับเด็กเรียบร้อยกูซื่อบื้อซื่อบื้อท้องเลยแหละครับ ผมไปบรรยายอยุธยาครับผอ.บอกคุณหมอพูดหนักๆหน่อยเด็กที่อะไรผมมันท้องชี้ยายหน่อยวันนี้คืนนี้ยายหน่อยมาถึงบอกพอครับพอครับหนูท้องแล้วค่ะฮะ ยายหน่อยแกเรียบร้อยที่สุดในวิไลแกเหนือแล้วท้องค่ะแล้วท้องกี่เดือนแล้วล่ะ5 เดือนแล้วค่ะไปทำอีท่าอะไรแล้วท้องจำท่าไม่ได้ค่ะไม่ใช่มึงพลาดท่าอีท้องไปเที่ยวก็แฟนปีใหม่ยุ่งครั้งเดียวท้องเลย ผู้หญิงครับท้อง9 เดือนจะมีน้ำเมือกบางช่องคลอดสูตินารีแพทย์ก็นิตุปากมดลูกเปิดพอปากมดลูกเปิดหมด10 เซนพาแม่เข้าห้องคลอดภาพนี้ต้องให้เด็กทั้งประเทศเราได้ดูครับ แล้วเขาจะได้เป็นคนดีครับ พาแม่เข้าห้องคลอดไปทำอะไรครับไปตรวจดูซิลูกอยู่ในท้องหัวใจลูกเต้นดีไหมถ้าหัวใจลูกเต้นไม่ดีต้องรีบผ่าออกเดี๋ยวเด็กตายนี่ครับนี่ฟังหัวใจลูกนะ หัวใจลูกเต้นดีครับพาแม่ขึ้นเตียงคลอดแม่หน้าตาบิดเบี้ยวเอเกเลยครับมือกำหลักไว้แน่นทำไมครับมันเจ็บเขาฉีดยาครับ นี่ก้นครับนี่ช่องคลอดครับหมอฉีดยาที่ปากช่องคลอดถามว่าทำไมต้องฉีดเพราะเขาต้องตัดช่องคลอดทุกรายครับตัดยังไงล่ะครับตัดเฉียงเฉียงครับท่านดูนะนี่แหละครับตัดเฉียงเฉียงนี่ครับ นี่ก้นนะครับหมอตัดเฉียงเฉียงถามว่าทำไมต้องตัดเฉียงเฉียงเพราะถ้าเกิดไม่ตัดเฉียงเฉียงให้ไว้ก่อนปล่อยให้ช่องคลอดมันขาดเดี๋ยวฉีกยาวถึงก้นครับถ้าช่องคลอดฉีกยาวถึงก้นอุจจาระออกทางช่องคลอดชีวิตจะสับสนไหมล่ะครับ แล้วตรงนี้เขาเรียกฝีเย็บเลือดออกเยอะอยู่แล้วครับเอาย่อๆเลยนะ เอาตอนหัวโผล่เลยครับอ้าวลองดูนะจริงๆนานนะครับ พอหัวโผล่ปุ๊บมือซ้ายกดหัวไว้อย่าให้คลอดเร็ว มือขวาจับแผลตัวนี้อย่าฉีกขาดล้น ลองดูขนาดของหัวลูกกับช่องคลอดแม่ดูเองนะ ล้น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 นี่ครับ อ้าวจะโผล่แล้วนะลองดูครับอ้าวโผล่มาแล้วทักทายมาหน่อย Hello good morning แน่ สวัสดีตอนเช้า หมอเอาผ้ากอซเช็ดหน้าเช็ดตา เอาลูกยางดูดน้ำเมือกต้องดูดให้หมดดูดไม่หมดสำลักน้ำเมือกเดี๋ยวตายได้เลยครับดูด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 ลูกก็ถีบท้องท้องแม่ก็โยไปโยมาลูกๆดูนะ แม่ของเธอเนี่ยท้องโยไปโยมาอย่างนี้เลย เอาสำลีเช็ดตาครับ ป้องกันการติดเชื้อจากช่องคลอดแม่แล้วต้องดูทุกท่าด้วยนะความหน้าตะแคงหน้า ตะแคงหน้าก็ดูด เดี๋ยวดูดีๆนะแงนหน้าก็ดูดอ้าวดูยังไงดูเลยครับแงนหน้าก็ดูดดูยังไงครับนี่เลยครับนี่ครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ เวลาเขาจับหัวหมุนน่ะตัวมันหมุนตามไปด้วย มันไม่ใช่หมุนเฉพาะหัวแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้นะ หัวคลอดได้หัวไหล่คลอดได้หัวไหล่คลอดได้ตัวคลอดได้เลยนะเอาลองดูนะดึงเลยนะดึงให้หัวไหล่พ้นกระดูกหัวเข่าให้ได้ครับดึงอืดอืดอืดอย่างนี้เลยครับแม่ก็บิดตัวอย่างเงี้ยให้ลูกเห็นนะแม่เองเจ็บไม่เจ็บแม่เองบิดตัวอย่างเงี้ย ดึงให้หัวไหล่พ้นกระดูกหัวเข่าให้ได้ครับ แม่เป็นยังไงครับเหนื่อยไม่เหนื่อยหอบแหกแหกแหกอย่างนี้เลยครับเจ็บไม่เจ็บดูมือแม่สั่นพับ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 เลยครับไหล่หน้าคำได้โยกไหล่หลังครับ ดึงไหล่หน้าโยกไหล่หลังดึงไหล่หน้าโยกไหล่หลังไงครับ นะเอาไหม อย่างนี้ครับ พอหัวไหล่คลอดได้ ตัวคลอดได้เลยครับ นะหัวไหล่คลอดได้ตัวคลอดได้เลยครับ คลอดออกมาแล้วยังไม่ร้องนะครับ ยังหายใจทางสะดืออยู่เลยเพราะรกยังไม่คลอด หมอต้องดูดเลือดดูดน้ำเมือกให้หมดก่อนแล้วจึงกระตุ้นให้เด็กตื่นเอาลองดูดิ ดูดหมดแล้วยังไงกระตุ้นเด็กตื่น นะอ้าวเฮ้ยตื่นเว้ยเฮ้ยตื่นเฮ้ยตื่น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  พอเด็กตื่นหมอก็ผูกสายรกสายรกต้องผูกแน่นๆผูกไม่แน่นหลุดตายได้เลยครับ การผูกต้องผูกสองด้านนะด้านนี้กับด้านนี้ครับแล้วตัดตรงกลางครับก่อนตัดสายรกต้องผูกชื่อพ่อแม่ใส่ไปก่อนเราเกิดมาเราไม่มีชื่อพ่อแม่ต้องสรรหาชื่อที่เป็นสิริมงคลให้กับลูกหวังว่าลูกโตขึ้นไปจะได้เป็นคนดี ไฮไลท์อยู่ตรงการตัดสายรกดูดีนะครับรกเส้นเล็กกว่านิ้วชี้หมออัศจรรย์เวลาตัดตัดไม่ขาดครับ ทำไมตัดไม่ขาดครับดูดีครับ นะผมตัดมาเยอะแล้วจึงรู้ว่ารกมันเหนียวจริงๆครับ กรรไกรตัดรกคมกริบเลยนะงอนก็งอนมีฟันเป็นซี่เลื่อยแต่แปลกไหมว่าตัดรกขนาดนี้ไม่ขาด เห็นไหม มันเหนียวครับมันบ่งบอกถึงความรักความผูกพันของแม่ที่มีต่อลูกเหมือนสายรกตัดเท่าไหร่ตัดไม่ขาดลูกบางคนเจอผู้หญิงคนเดียวตัดแม่ทิ้งเลยครับเดี๋ยวนี้ตัดไม่ขาดหรอกเห็นไหมตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกนี่แหละครับ เราโน้ตครับ นี่แหละให้ลูกเห็นอย่างนี้ว่าแม่เองอย่างนี้เลยนะ ความรักความผูกพันของแม่ที่มีต่อลูกเป็นอย่างนี้ครับตัดไม่ขาดแล้วครับจวนขาดแล้วนะ พอขาดชั่วเอายาทาครับ อุ้มลูกไปให้แม่ดูหน้า แม่เจ็บแทบตายแต่พอเห็นหน้าลูกเป็นยังไงครับลองดูดิครับแม่ยิ้มเลยครับเอามือลูบหัวลูกเห็นไหมเนี่ยแม่รักของแม่เจ็บไม่เป็นไรนะลูกทนได้อุ้มลูกไปอาบน้ำครับ ตรงนี้ทำอะไรครับทำคลอดรกเห็นขาวๆอย่างเงี้ยไม่ใช่หมอซีซัวจับดึงนะไม่ใช่แม่เนี่ยจับดึงดึงปืดขืนหนึ่งปืดรกขาดถ้ารกขาดนี่รกค้างเลยนะถ้ารกค้างต้องพาแม่เข้าห้องผ่าตัดไปขูดมดลูกซ้ำไม่งั้นเดี๋ยวมดลูกเน่า นะ หมอต้องกดหน้าท้องใช่ไหมเนี่ยหน้าท้องดันมดลูกมดลูกดันรกจะคลอดออกมา นี่ครับ นี่ อ้าวล่ะ นี่ถ้ากดแรงๆเลือดพลักมาเลยนะกระป๋องใส่เลือดนี้อยู่ข้างล่างนี่ครับนี่ครับเลือดยังไหลเลยครับจอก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 เลือดไหลอย่างเงี้ยเลยครับนี่ครับเห็นไหมเลือดไหลอย่างเงี้ยเลยครับ ดำๆตรงนี้เลือดทั้งนั้นแหละครับนี่เลือดทั้งนั้นแหละครับเนี่ยแถบนี้เลือดทั้งนั้นแหละครับ นี่เลือดติดมากระรกนิดเดียวแล้วแถมว่าแม่เสียเลือดไปเท่าไหร่ครับ รกไม่เยอะเลยครับใหญ่ขนาดกะละมังครับ นี่แหละบริเวณที่เกาะสูบเลือดสูบเนื้อกินจากแม่มา9 เดือนเต็มๆครับไม่ธรรมดาครับ นะครับ นี่ครับ นี่คือคลอดปกติ นะคลอดปกตินะคลอดผิดปกติก็มีครับบางคนเอาหัวออกท่าพิเศษเอาหัวออกพร้อมแขนนะเห็นไหมครับนี่เขาเรียกท่าสอสอ นี่ครับเนี่ยอันนี้ตายง่ายบางคนหัวข้อก็จริงแต่แม่มีแรงบิ่งต้องใช้สุญญากาศมาครอบหัวดึงเขาเรียกแวคคัวมบางคนดึงจนหัวยาวเป็นหัวเทวดาไม่ออกถ้าดึงไม่ออกทำไมผ่าครับแต่ตอนหลังผ่าคลอดไม่กล้าฉายครับไปฉายที่มช.ครับเป็นลม22 คน ปฐมนิเทศนิสิตเกษตรผู้ชายนั่งหน้าสุดหัวเราะอยู่ <laughs> กองไม่กระพื้นเลยครับไม่มีเลือดไม่มีใครกล้าผ่าตัดหรอกครับท่านครับเห็นภาพคลอดนี้แล้วสันนิษฐานเลยครับคลอดลูกเจ็บไม่เจ็บ งานวันเกิดของลูกเกือบคล้ายวันตายของแม่ใช่ไม่ใช่ แล้ววันเกิดของลูกลูกส่วนใหญ่ทำอะไรกันล่ะครับ เลี้ยงฉลองครับเป่าเทียนตัดเค้กเปิดแชมเปญฉลองวันคล้ายวันตายให้แม่ล่ะครับ ผมเคยจัดงานเลี้ยงวันเกิดมาหลายครั้งมีอยู่ครั้งอ่านหนังสือชีวิตงามเจอกลอนบทหนึ่งอาจารย์นภาลัยประพันธ์ไว้ตอนไปงานเลี้ยงวันเกิดของผู้ใหญ่เขาจัดงานเฉลิมฉลองกันใหญ่โตตอนดึกๆเดินเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงแก่ๆนั่งหน้าห้องน้ำถามว่าป้าป้าเป็นใครผู้หญิงแก่ๆคนนี้บอกฉันเป็นแม่เจ้าของวันเกิดวันเนี้ย อาจารย์สะเทือนใจครับงานวันเกิดของลูกเกือบคล้ายวันตายของแม่ลูกที่มาเฉลิมฉลองปล่อยให้แม่ไปนั่งเศร้าหน้าห้องน้ำกลอนนี้ต้องตั้งใจฟังดีๆครับมันเหมือนคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ กลอนนี้อาจารย์นภาลัยประพันธ์ไว้ดังนี้ว่า งานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนงวันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตายณมุมหนึ่งซึ่งเหงาหน้าเศร้าแท้หญิงแก่ๆนั่งหงอยและคอยหายโอ้วันนี้ในวันนั้นอันตรายแม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชนวันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่เจ็บท้องแท้เท่าไรก็ไม่บ่นกว่าอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคนเติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใครแม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้นกลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็เหลิงละเลงใจลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจาฉะไหนเราเรียกกันว่าวันเกิดวันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่าคำอวยพรที่เขียนควรเปลี่ยนมาให้มารดาคุณเป็นสุขจึงถูกแท้เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนะควรแต่จะคุกเข่ากราบเท้าแม่ระลึกถึงพระคุณอบอุ่นแด่อย่ามัวแต่จัดงานประจานตัว20 กว่าปีที่ผ่านมาหมอพงศักดิ์เลิกประจานตัวเองพาพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบเท้าคุณพ่อไปกราบเท้าคุณแม่ลูกคนไหนก็ตามเอาส่วนที่สูงสุดสัมผัสส่วนที่ต่ำสุดของผู้ให้กำเนิดได้คนคนนั้นจะเป็นคนดีมีคุณธรรมและประสบความสำเร็จ พ่อแม่เลี้ยงลูกมาไม่ต้องการจากลูกลึกๆเราอยากได้3อย่าง ยามแก่เฒ่าหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษายามเมื่อถึงคราวตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตายามสิ้นใจแก่เฒ่าพ่อแม่ไม่คิดถึงใครนอกจากลูกป่วยไข้อยากให้ลูกมาดูแลจะตายอยากให้ลูกมาคอยปิดตาเวลาแม่ตายในหลวงของเราครับตอนที่สมเด็จย่ามีพระชนมายุ93 พรรษา ราชเลขาอ่านพระประวัติสมเด็จย่าที่ท้องสนามหลวงวันถวายพระเพลิงสมเด็จย่า ว่า ในหลวงเสด็จไปทานข้าวกับแม่ที่วังสระประทุมอาทิตย์ละ5 วัน รู้ว่าแม่ไม้ใกล้ฝั่งให้กำลังใจแม่รู้สมเด็จย่าชอบทานผักในหลวงเอาผักมาพันพันพันจิ้มใส่ช้อนแม่ทานซะสิแม่สมเด็จย่ากอดในหลวง ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษาสมเด็จย่าเสด็จไปประชวรที่ศิริราชในหลวงเสด็จไปเยี่ยมแพทย์หลวงกราบบังคมทูลพระองค์ไม่ต้องถอดฉลองพระบาทพระพุทธเจ้าค่ะบอกในหลวงไม่ต้องถอดรองเท้าหรอกในหลวงตอบว่าไงทำไมเราไม่ต้องถอดทำไมคุณต้องถอดรองเท้าหมดล่ะเพื่อแม่ของเราเราก็ต้องถอดรองเท้าด้วยเหมือนกันในหลวงถอดรองเท้าทุกครั้งที่เขาไปเยี่ยมแม่ในหลวงเคารพแม่ครับ ยามเมื่อถึงคราวตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตายามสิ้นใจวันที่สมเด็จย่าสวรรคตในหลวงเพิ่งเสด็จกลับมาวังสวนจิตพระองค์กลับไปคืนนั้นเลยครับไปถึงคุกเข่าข้างๆสมเด็จย่าเอามือจับพระหัตถ์สมเด็จย่าจนทั้งสมเด็จย่าสวรรคตลุกขึ้น